สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ BCU News on ที วี ตรงถึงครู รู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์รายการข่าวสารการศึกษาของสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการโรงเรียนบ้านชะอวดครับ กับผมอั๋นเด็กชายธนดลนครครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับสำหรับรายการ BCU News on ที วี เป็นอีกหนึ่งสื่อกลางที่จะส่งข่าวสารทางการศึกษา และความเคลื่อนไหวทางการศึกษาแก่ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านชะอวดครับ เริ่มต้นช่วงแรกของรายการกันเลยครับ รอบรั้วบอ รอบรั้วบอข่าวแรกครับ โรงเรียนบ้านชะอวดรับการนิเทศ ติดตามและประเมินผลหลักสูตร นครศรีธรรมราชศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอัมพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีชัยแก้วหนัน หัวหน้ากลุ่มงานบริหารวิชาการ คุณครูลัคนาอาชาชาญ เลขานุการกลุ่มงานบริหารวิชาการ และรับผิดชอบงานหลักสูตร คุณครูแววตาเอียดแก้ว ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และรับผิดชอบงานหลักสูตร รับนิเทศ ติดตามและประเมินผลหลักสูตรนครศรีธรรมราชศึกษา จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมพูดคุยกับนักเรียน เยี่ยมชมห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านชะอวดครับ ช่วงบ่ายมีการประชุมคณะกรรมการส่งมอบงานจ้างครับ การประชุมบุคลากรศูนย์ไฮเทค ประชุมกลุ่มงานบริหารบุคคล และประชุมคณะกรรมการจัดทำข้อมูลปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกา มีการประชุมบุคลากรศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา นำโดยคุณครูรัชนกบุญทองแก้ว หัวหน้าศูนย์ครับ เวลา สิบห้านาฬิกา นายอัมพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด ประชุมบุคลากรกลุ่มงานบริหารบุคคลครับ จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มีการประชุมคณะกรรมการจัดทำข้อมูลระบบคัดกรองนักเรียนยากจนและยากจนพิเศษครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมปิยวัฒนาครับ การประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงาน โครงการพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มสถานศึกษา และการประชุมคณะกรรมการประเมินอัตราจ้างโรงเรียนบ้านชะอวดครับ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา นายอัมพล เพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด เข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผนการดำเนินงาน โครงการพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มสถานศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีครูเบญจวรรณ ณ นคร ครูปรีดาคงแก้ว ครูจินตพร ยาวดำ ครูอัชรามากสุด ครูสุภรัตน์ ผลิผล ครูสันติภาพ พุทธิเนตร ครูอุสมานมือลี ครูกษมาศรีวาริน และครูอัญชลีแก้วใจดี ครูโรงเรียนบ้านชะอวด เข้าร่วมประชุมณห้องปิยวัฒนา โรงเรียนบ้านชะอวดครับ จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มีการประชุมคณะกรรมการประเมินอัตราจ้าง ทุกตำแหน่งของโรงเรียนบ้านชะอวดครับ ผู้บริหารเยี่ยมห้องเรียนปฐมวัย และมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนชมรมอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน การรำมโนราครับ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในกิจกรรมหน้าเสาธง นายอัมพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนชมรมอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน การรำมโนรา แก่นักเรียนตัวแทน ร่วมแสดงในงานฌาปนกิจศพคุณพ่อวันหนูรุ่น บิดาของนายวิจิตรหนูรุ่น อดีตคุณครูโรงเรียนบ้านชะอวดครับ เวลา เก้านาฬิกา ผอ.อัมพลเพ็ญตการ เยี่ยมนักเรียนอนุบาล เน้นย้ำมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และการรักษาความสะอาดครับ ในวันนี้โรงพยาบาลชะอวดเข้ามาตรวจเช็คคุณภาพของนมโรงเรียนบ้านชะอวดครับ ผู้บริหารคณะครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมเสริมขวัญกำลังใจครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอัมพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด คณะครูและบุคลากร ร่วมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณครูอุสมานมือลี ตามโครงการเสริมสร้างขวัญกำลังใจครับ ยังมีข่าวที่น่าสนใจเพิ่มเติมครับท่านผู้ชมครับ ตลอดทั้งสัปดาห์ โรงเรียนบ้านชะอวดมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมากมายครับ และในสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารเรื่องใดบ้าง ขอเรียนเชิญนายอัมพลเพ็ญตการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชะอวด พบปะกับทุกท่านครับ ในช่วงตรงถึงครู รู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ เชิญครับ
สวัสดีครับ เรียน พี่น้องคุณครูบุคลากร และพี่น้องผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็นับเป็นโอกาสสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ที่กับผมนะครับ ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องคุณครูผู้ปกครองนะครับ ในช่องทางเสียงตามสายแล้วก็ในช่องทางของ บี ที ยู News ส่งถึงครูรู้ถึงผู้ปกครองสนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ครับ ครับพี่น้องครับก็ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณ อย่างสูงยิ่งนะครับสำหรับพี่น้องผู้ปกครองนะ คุณครูที่ได้ช่วยกัน ดำเนินตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเรา ทำได้ดีเยี่ยมเลยนะครับรักษามาตรฐานที่สูงเอาไว้ เป็นไปตามนโยบายที่ทางรัฐบาลได้กำหนดกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดเอาไว้นะครับก็ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ที่เราต้องทำเพื่อที่จะไม่ให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ย นะครับได้รับเชื้อหรือว่ารับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นภัย ทางสุขภาพนะครับที่สำคัญยิ่ง นะครับ ครับก็ต้องขอชื่นชมอีกรายการหนึ่งนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษานิเทศจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช มาตรวจเยี่ยมนะครับ นิเทศติดตาม หลักสูตรนครศรีธรรมราชศึกษานะครับ ซึ่งนำโดยท่านวิราชชูช่วยนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมว่า คุณครูนะครับผู้รับผิดชอบในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม คุณครูประจำศูนย์ เทคโนโลยีทางการศึกษา นะครับ คุณครูในฝ่ายวิชาการของเรา ได้วางแผนจัดการเรียนรู้เรื่องของนครศรีธรรมราชศึกษาเนี่ย ซึ่งทำให้ผู้เรียนเข้าใจถึงหลักสูตรท้องถิ่น ของเราหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ย ได้เข้าใจในบริบท นะครับ หรือว่าพื้นเพของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเราเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนเนี่ย ได้สัมผัสกับชีวิตความเป็นจริง นะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมบริบทที่อยู่ในพื้นที่ นะครับบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะครับ ก็ วันนี้ครับข่าวสารทางการศึกษา บี ซี ยู News เนี่ย ผมใกล้ขอพูดคุยกับพี่น้องคุณครูบุคลากรและผู้ปกครอง เกี่ยวกับเรื่องสำคัญที่ ในรอบ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราได้มีโอกาส นะครับ เข้ารับการประเมิน สถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน แล้วก็ คณะกรรมการได้มีมติ นะครับคัดเลือก โรงเรียนบ้านชะอวดเนี่ย เป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนตัวแทน ของจังหวัด กลุ่มจังหวัด นะครับในกลุ่มที่ห้า เพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทาน นะครับ ก็อยากเรียนว่า รางวัลพระราชทานเนี่ยเป็นรางวัลสูงสุด ของสถานศึกษา นะครับ ที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะครับ เป็นรางวัลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย นะครับโดยเฉพาะ พระบรมชนากาธิเบศรเนี่ยได้ทรงดำริแล้วก็ ทรงพระราชทานให้มาตั้งแต่สองพันปีพศสองพันห้าร้อยหกนะครับจนถึงปัจจุบัน สถานศึกษาที่ได้รับรางวัลนี้ จะต้องรักษา นะครับคุณงามความดี ให้เกิดความยั่งยืนถาวร นะครับ สืบต่อไปทีนี้การรักษาคุณงามความดีเนี่ยครับ องค์ประกอบใน การรับประเมินโรงเรียนรางวัลพระราชทานเนี่ย มีอยู่ห้าองค์ประกอบหลักผมอยากจะเรียนกับพี่น้องคุณครูทบทวนความจำหน่อยนะครับ กับผู้ปกครองว่า องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดคือองค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียนนะ มี ประเด็นที่จะต้องให้เราเนี่ยต้องช่วยกันรักษา ดำรงรักษาไว้ก็คือเรื่องของ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ นะครับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการเนี่ย มีประเด็นที่ให้พี่น้องได้ ต้องวางแผนเพื่อที่จะยกระดับให้สูงขึ้น กว่าปีที่แล้วแล้วก็ สูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยของระดับประเทศนะครับในทุกกลุ่มสาระเนี่ย ก็มีการประเมินที่เป็นหลักก็คือว่าประเมิน ในชั้นประถมศึกษาปีที่หก โอเด็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อาร์ ที การประเมินป สอง ป ห้า ป สอง ป สี่ ป ห้า ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็แปลว่า ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการในทุกระดับชั้นเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญ เป็นเป้าหมายสำคัญ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นะครับ ประการที่สองครับเรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คุณลักษณะที่พึงประสงค์เนี่ย คือ คุณธรรมจริยธรรมที่จะต้อง จัดการศึกษาควบคู่กันไปกับผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ นะครับ คุณลักษณะที่พึงประสงค์เนี่ยเรากำหนดเอาไว้ในแปดประการนะครับไม่ว่าในเรื่องของความ รักชาติศาสตร์กษัตริย์ความซื่อสัตย์สุจริตใฝ่รู้ใฝ่เรียนมุ่งมั่นการทำงานนะครับการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ความเป็นผู้มีจิตสาธารณะเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลักษณะพึงประสงค์เนี่ยคือสิ่งที่ต้องปลูกฝังให้เกิดขึ้นควบคู่กันไปกับการเรียนทางวิชาการ ของลูกนักเรียน อันนี้คือด้านที่หนึ่ง ด้านที่หนึ่งด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านที่สองครับที่อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องที่เราต้องดำรงรักษา ต้องมีวิธีการที่หลากหลายที่จะประกันคุณภาพเอาไว้ก็คือเรื่องของการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการเนี่ยมันมีประเด็นที่จะต้องให้เราเนี่ย ต้องมาดำเนินการ ทั้งในระดับของการบริหารแล้วก็การจัดการเรียนการสอนเนี่ยคือเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา นะครับ ทุกกลุ่มสาระ นะครับทุกกลุ่มสาระมันมีหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรแกนกลางแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือหลักสูตรสถานศึกษานะครับที่จะต้อง ทำควบคู่กันไปมีการพัฒนาสาระการเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของ ชุมชนนะครับ ในส่วนของ กิจกรรมเสริมหลักสูตรในส่วนของ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้อันนี้ก็สำคัญมาก เรื่องของสื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้เนี่ยโรงเรียนบ้านชะอวดของเราเนี่ย นะครับ อยากจะฝากเน้นถึงคุณครูบุคลากรนะครับว่า เรื่องของสื่อเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย เป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจที่ง่ายขึ้น การเรียนรู้ที่สนุกขึ้นมีความสุขนะครับ สะดวก ที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับสาระการเรียนรู้ เรื่องของแหล่งเรียนรู้โรงเรียนของเรานี่ก็จัดให้มี นะครับ พัฒนาแหล่งเรียนรู้มาทั้งระบบ ซึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ย นะครับเราก็จะมีการจัดพิธีเปิดห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะครับ ห้องที่หนึ่งห้องที่สองและห้องที่สาม ทีนี้ อยากจะเรียนกับพี่น้องว่าในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีแล้วก็แหล่งเรียนรู้เนี่ยขอให้ นำลูกนักเรียนเนี่ยเข้าสู่ระบบ การจัดการเรียนการสอนที่มีสิ่งเหล่านี้นะครับ ประการต่อไปครับเรื่องของระบบการวัดและประเมินผลครับ อันนี้ก็สำคัญ ต้องกระทำควบคู่กันไปกับการจัดการเรียนการสอนระบบการวัดและการประเมินผลการเรียน การสร้างเครื่องมือที่มีคุณภาพ กระบวนการวัดวัดก่อนเรียนระหว่างเรียนวัดหลังเรียนการจัดเก็บระบบผลการ วัดผลการเรียนเอาไว้อย่างเป็นระบบนะครับ ด้านที่สามองค์ประกอบที่สามที่อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องก็คือด้านการบริหารและการจัดการศึกษาครับ ผมเองนี่อยากจะเรียนกับพี่น้องว่าจะพยายามจัดระบบการบริหารเนี่ย ไม่ว่าในเรื่องของการวางแผนการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ การจัดทำคู่มือปฏิบัติราชการ หรือการ จัดทำแผนบริหารงบประมาณทั้งหมดเนี้ยเพื่อที่จะสร้าง ระบบการวางวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์กลยุทธ์ไปสู่เป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะครับ ก็ ในส่วนของการพัฒนาองค์กรก็เช่นกันครับ การพัฒนาองค์กรก็เราจะมีระบบต่างๆเนี่ย ที่จะให้พี่น้องคุณครูครูบุคลากรต้องเดินไปตามระบบนะครับ เดินไปตามระบบ งานทุกงานมีระบบอยู่หมด ในแต่ละกลุ่มงานเนี่ย เพราะฉะนั้นผู้รับผิดชอบหรือเจ้าของเรื่องของแต่ละงานเนี่ย ต้องเดินไปตามระบบของแต่ละงาน ถ้าเกิดความผิดพลาดบิดเบี้ยวไปงานของเราก็จะมีปัญหาแล้วก็ไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับก็อยากจะกราบเรียน เรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษาครับ เรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษาเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษนี้ศตวรรษที่สิบเอ็ดเนี่ย นะครับเทคโนโลยีเนี่ย ต้องมีการพัฒนาให้ทันสมัยแล้วก็ ทั้งผู้เรียนและผู้ปกครองเนี่ยตอนนี้สามารถนำมาใช้ นะครับนำเทคโนโลยีมามาใช้เพื่อการเรียนรู้ ในแต่ละวันในแต่ละคาบนะครับแล้วต้องชื่นชมว่าแต่ละห้องเรียนเนี่ยก็มีกลุ่มไลน์ที่จะติดต่อสื่อสารกันระหว่างคุณครูผู้ปกครองเนี่ย ครบทุกสายชั้น ครบทุกห้องเรียนนี่ชื่นชมนะครับ อีกประการหนึ่งครับก็คือเรื่องของระบบประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนของเราเนี่ยเคยได้รับ การคัดเลือกเป็นโรงเรียนที่มีระบบประกันคุณภาพยอดเยี่ยม การประกันคุณภาพเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ ที่เราจะต้องเรียกว่ามีมาตรฐานมาตรฐานเนี่ยเป็นเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจตัวบ่งชี้แต่ละตัวนะครับที่เป็นทางเดินไปสู่มาตรฐานแต่ละมาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการศึกษาเนี่ย ถ้าเอามาตรฐานเป็นตัวตั้งเอาระบบประกันเป็นตัวตั้งเนี่ยเราจะเกิดความสมบูรณ์ โรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลตามที่เรากำหนดวิสัยทัศน์เอาไว้นะครับ ระบบข้อมูลสารสนเทศก็เป็นสิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนว่าเราต้องดำรงเอาไว้ ระบบข้อมูลสารสนเทศเนี่ย ที่ถูกต้องมีระบบเป็นปัจจุบันนะครับสามารถนำมาใช้ได้ นะครับ การตัดสินใจต่างๆตั้งอยู่บนฐานข้อมูลที่ถูกต้อง ก็อันนี้สำคัญมาก นะครับ ด้านที่สี่ด้านที่สี่อีกด้านหนึ่งเป็นด้านที่มีความสำคัญมากอยากจะเรียนกับพี่น้องคุณครูนะว่าการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนสำคัญเนี่ยมันมีกระบวนการที่กำหนดเอาไว้เป็นแนวทาง ก็เริ่มตั้งแต่การออกแบบการเรียนรู้ตรงนี้ก็สำคัญมาก การออกแบบการเรียนรู้ การวางแผนจัดการเรียนรู้นะครับ เรื่องของการ จัดการเรียนรู้ คือนำแบบ การเรียนรู้ที่เราวางเอาไว้ ไปกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับและการจัดการชั้นเรียน นี่ก็นำเรียนกับพี่น้องเพื่อทบทวนเป็นความจำนะครับเรื่องของการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ เรื่องของการนำผลการประเมินไปใช้นะครับ สิ่งเหล่านี้ เป็นกระบวนการที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูป การศึกษา เพราะว่าการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยต้องปฏิรูปที่กระบวนการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ต้องปฏิรูปที่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะครับก็ ในประเด็นที่ห้าองค์ประกอบสุดท้ายในเรื่องของ โรงเรียนรางวัลพระราชทาน ก็คือความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านชะอวดมีโครงการเด่น นะครับหลายโครงการแต่วันนี้จะจะนำเรียนที่เรา เคยดำเนินการกันมาพัฒนากันมาจนเกิดความยั่งยืนก็มีหนึ่ง นะครับโครงการ ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าเรื่องของการปลูกผักสวนครัวเรื่องของการเลี้ยงปลานิลเรื่องของการทำปุ๋ยหมักเรื่องของการออมทรัพย์สิ่งเหล่านี้ครับ พี่น้องทุกระดับชั้น ให้ถือว่าเป็นปันธสัญญา ที่เราเคยดำเนินการเอาไว้ตอนที่เรารับการประเมินวันนี้จะต้องช่วยกันดำรงรักษานะครับ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด นะครับ และอบายมุขโครงการนี้ ก็เป็นโครงการที่มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของสังคม เพราะว่ายาเสพติด และอบายมุขเนี่ยเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อการดำรงอยู่ของสังคม นะครับยิ่งปัจจุบันเนี่ย น้องๆวัยรุ่นเนี่ย นะครับ มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการติดยาเสพติดแล้วก็ ทำลายอนาคตของตัวเองทำลายอนาคตของชาติเพราะฉะนั้นคุณครูและผู้ปกครองต้องช่วยกันในตรงนี้ ต้องให้เด็ก ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขนะครับเพราะฉะนั้นการจัดการเรียนรู้ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากต้องดำรงรักษาไว้ เรื่องของการโครงการประกันคุณภาพภายใน นะครับที่เราเคยได้ระบบประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยมเนี่ย วันนี้ทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลมาจนถึงป หกเนี่ย ต้องดำรงรักษาไว้เรื่องของระบบประกันคุณภาพภายในโครงการรอบรู้สุขภาพดีมีความสุข โรงเรียนบ้านชะอวดเนี่ย ได้รับการคัดเลือก เป็นโรงเรียนรอบรู้สุขภาพดีมีความสุขระดับเพชร เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญโรงเรียนขนาดใหญ่ ที่ ได้รับการสดุดี เป็นโรงเรียนระดับเพชร เพราะฉะนั้นการดำรงรักษาไว้เป็นสิ่งที่ยากยิ่ง นั้นความสำเร็จในการรักษาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องเกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของ คุณครูบุคลากรทุกคน นักเรียนทุกคน ผู้ปกครองทุกคนนะครับก็อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องเอาไว้ ว่า สถานศึกษารางวัลพระราชทานเนี่ย เป็น พระราชปณิธาน นะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบ ที่มุ่งที่จะจัดการศึกษา ให้เป็นพื้นฐานที่สำคัญ นะครับให้เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ของประเทศ หากว่าการศึกษาเนี่ย มีคุณภาพ ก็แปลว่าผู้เรียนของเราเนี่ยในอนาคตเนี่ยจะเป็นคนที่มีคุณภาพบ้านเมืองของเราก็จะมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น นะครับ อันสถานศึกษารางวัลพระราชทานของโรงเรียนบ้านชะอวดเนี่ย จะอยู่คู่กับบ้านชะอวดไปนานแสนนานเนี่ยก็อยู่ที่คุณครูและบุคลากรอยู่ที่ผู้ปกครองเลยนะครับ ที่จะช่วยกันดำรงรักษาไว้ ตั้งแต่เรื่องของ ปัจจัยเรื่องของกระบวนการจัดการศึกษาเรื่องของการรักษาผลผลิตไม่ว่าเรื่องของผลผลิตทางวิชาการเรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์เรื่องของสุขภาพอนามัยของเด็กนะครับ ผมวันนี้ก็นำเรื่องนี้มานำเรียนเพราะเห็นว่า เป็นภารกิจสำคัญ ที่พี่น้องทุกฝ่าย ต้องให้ความสำคัญ นะครับในการรักษา ผลงานและความดี ศักดิ์ศรีรางวัลพระราชทานเอาไว้ให้กับโรงเรียนบ้านชะอวดนานแสนนานนะครับ วันนี้ก็ขออำนวยพรให้ทุกฝ่ายทุกคน จงประสบแต่ความสุขมีความเจริญขอขอบคุณ คณะต่างน้องๆกลุ่ม ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศกลุ่มงานทุกกลุ่มนะครับ สายชั้นทุกสายชั้นที่ได้ร่วมกันจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพให้กับลูกศิษย์ของเราขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยการแนะนำคุณครูโรงเรียนบ้านชะอวดครับ
สวัสดีค่ะ ครูอ้อม นางสาวชรามากสุข ครูประจำชั้นป หกทับสาม สังกัดกลุ่มงานบริหารบุคคลค่ะ
และนี่คือทั้งหมดในรายการ BCU News on ที วี ตรงถึงครู รู้ถึงผู้ปกครอง สนองการเรียนรู้ถึงศิษย์ประจำสัปดาห์นี้ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการได้ผ่านทาง Facebook โรงเรียนบ้านชะอวด ชมย้อนหลังได้ที่ YouTube ของโรงเรียนบ้านชะอวดครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารทางการศึกษา กับสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการโรงเรียนบ้านชะอวดได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้ผมเด็กชายธนดล นนครและทีมงาน สวัสดีครับ